สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ พี่น้อง เช้านี้แม่ยังพันได้กินข้าวเลยค่ะ พี่น้องคะหนึ่งปลาไว้หนึ่งปลาไว้กินหนึ่งปลาค่ะเมื่อนี้ นึ่งปลากับซุปหน่อไม้ค่ะ พอดีซุปหน่อไม้เขามาขายหน้าบ้านพี่น้องเขาผ่านหน้าบ้านพอดี แม่ก็เลยซื้อเพิ่นถุงหนึ่งค่ะ พี่น้องแจ๊กแซบหรือว่าแซบเนาะ แต่ว่าปลานึ่งแม่นึ่งเองจ้ะพี่น้องค่ะ ดู งานล้นมือเลยค่ะ พี่น้องเบิงกองผ้า <laughs> ยังบ่พันได้รีดเลยค่ะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วจะมารีดสุดนักเรียนให้น้องเน่ๆแล้วกันนี่ค่ะ เต็มอัญญะอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวชิรีดชุดนักเรียนไว้ให้น้องเนเน่ก่อน บ่ไหวรีดเบิดเทื่อเดียวบ่ไหวพี่น้องมันหลายโพดเฮ็ดงานเฮ็ดการกันหลาย <laughs> หิวข้าวค่ะไปกินข้าวก็ได้ค่ะพี่น้องจ๋า มาค่ะพี่น้องจ๋ากินข้าวกับแม่ค่ะพี่น้อง กินข้าวในสวนผักอีกแล้วค่ะ อากาศดีค่ะ นี่ หนึ่งปลาค่ะ แม่นึ่งเองค่ะ วันนี้แม่นึ่งปลาเองแล้วก็ผัก แต่ว่า ซุปหน่อไม้นี่พอดี เขาเข็นผ่านหน้าบ้านพี่น้อง เขาเข็นผ่านหน้าบ้าน เขาฮ้องว่าเอากับข้าวบ่จ้าสั่นก็เลยไปเบิ่งมีซุปหน่อไม้ปิ้งไก่ปิ้งปลานะคะแต่ว่าบ่เอาเอาแต่ซุปหน่อไม้กับอัน ข้าวเหนียวถุงหนึ่งเนาะ เพราะว่ามีหนึ่งปลาแล้ว ก็เลยจะไม่กินเลยค่ะพี่น้องจ๋าบัดนี้ นึ่งปลากับผักนึ่งก็ต้องกินในสวนผักน้อยๆของแม่นี่แหละค่ะมีความสุขค่ะมีความสุข กินแล้วล่ะจ้ะอืม หิว แก้วก็ตำเองแล้วจ้ะนี่ ตำแก้วเองเมื่อนี่ อืม ไหนชิมซุปหน่อไม้เขาสิ ซุปหน่อไม้เข็นผ่านสิแซ่บบ่ เข็นผ่านหน้าบ้าน อืม อืม แซ่บอยู่เลยค่ะ แซ่บอยู่ แต่ว่ากับสูตรร้านประจำที่แม่ซื้อตลอดไม่ได้ดอก <laughs> แต่ว่าก็อร่อยอยู่นะ รสชาติแบบ อีสานบ้านเฮาเลยค่ะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบอะเนาะ ผักนึ่ง กินในสวนผักค่ะ บรรยากาศดี บรรยากาศดีวิวได้
และสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ บ๊ายบาย
อืม อร่อย นี่พึ่งแอลแม่เด้อ สาวน้อยเด้อแม่กินข้าวก่อน กินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปรีดผ้าแล้วค่ะ พี่น้องคะ ที่เห็นล่ะค่ะ กองเอาโย อะไรลูก <laughs> กินขนมกัดมือเจ้าของ เออ กินต่อค่ะพี่น้องเมื่อกี้ไปเบิ่งสาวน้อยมาสาวน้อยกัดมือเจ้าของให้
วันนี้เป็นวันฮาโลวีน
เพิ่นกินผลไม้ปอกแอปเปิลให้นางกินจากนางกินแนวใดกัดมือเจ้าของซ้ำให้อะหยะอะหยะ
ว่าน่ารักไม่ต้องกลัวนะ
ผ่านอยู่ซุปหน่อไม้
ผีน้อยที่เป็นการ์ตูนน่ะแต่เด็กๆไม่ต้องกลัวนะเขา ตัวจริงมีจริงนะครับ
หนึ่งปลาแม่
ไม่มีจริงแต่จะเปิดแล้วนะถ้าเปิดเสร็จแล้วเราต้องหนีแล้วนะพร้อมไหมหนึ่งสองสาม ออกมาแล้วออกมาแล้วหนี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 
เมื่อวานนี้ไปรับน้องเนเน่อยู่โรงเรียน คุณครูให้เอา
ตอนนี้นะครับเราอยู่
สุดไทยสุดเต้นรำกลับมาบ้าน ครูบอกว่า ให้แต่งตัวมาจากที่บ้านเลย ให้คุณแม่แต่งตัวแต่งหน้าให้ว่าซั่น
ระวังนะระวังระวังเบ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 ง
แต่งแนวใดน้อบัดนี้สะดอกวะ <laughs> ครูให้เอากลับมาล่ะ ชุดไทย
เร็วครับเร็ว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 มาข้างหลัง
ให้แต่งตัวแต่งหน้าไม่ต้องแต่งอะไรมากมายหรอกคุณแม่เด็กน้อยอัน เด็กน้อย แต่งนิดๆหน่อยๆก็ตาฮักแล้วสั่นครูว่าบ่ต้องแต่งหยังมากมายดอกว่าซั่นเด้ ผมก็แค่มัดรวบๆเอาสั่น <laughs> แม่ก็จะไปหาซื้อเครื่องแต่งเครื่องสำอางซะละ เพราะว่า แม่บ่ได้แต่งหน้าโดดเลยเด้ <laughs> ทาแต่ปากซื่อ แป้งอยู่หน้าก็ยากกว่าสิถึก
หลบหลบหลบไปตรงนู้นนะครับลองไปตรงนู้นนะครับตรงนู้นมีบ่อน้ำครับ
ตื่นเต้นเนาะพี่น้อง แม่ตื่นเต้นครั้งแรกในชีวิตของแม่เนี่ยจะไปเบิ่งลูกเต้นอยู่โรงเรียน ลูกกับครั้งแรกของลูกคือกัน
เลยนะหมอบเลยนะ หมอบเลยนะ หมอบไว้หมอบไว้
<laughs> มือใหม่ มือใหม่
มีไหมไม่มีแล้วเนาะ จะรอด
มันนี่มีลมด้วยค่ะ
งั้นเราไปเล่นน้ำกันต่อเลยนะ
มีลมวอยๆแต่ว่าก็มีแดดอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้หนาว
แทมโปลีนแทมโปลีนหรือว่าแทมโปลีนแทมโปลีน
อากาศเย็นนิดๆ
ไปไปถ้าเด้งแบบนี้แล้วกระโดดลงน้ำเลยนะ อุ้ยกระโดดได้นะแทมโปลีนกระโดดน้ำได้หนึ่งสองสามไป
มะเขือคำเดียวไปเลย
ตอนนี้มีเด้งข้างบนก่อน แล้วเหยียบสีเขียวนะหนึ่งสองสาม เฮ้ยตู
จริงๆมะเขือแม่ต้มหลายหน่วยอยู่เด้จ้ะพี่น้อง สาวน้อยเอาไปกิน <laughs> ต้มประมาณสี่ห้าหน่วยนี่แหละสาวน้อยเอาไปกินเหลือให้แม่ซ้ำนี่ <laughs>
เอ้าเราเราไปจะรอดเหรอ
นางบอกหืมอร่อยสั่น หนึ่งมะเขือ มันหวานเนาะพี่น้องค่ะ
ไปไปลงด้วยเร็วไปลงไปลงไปไหลลงไปไปโดดเลยโดดโดดโดด ไปเร็วหนีไปเร็วหนีไปทางนู้นไปทางนู้น เร็ว ไปไปทางไหน ลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็ว
นึ่งปลาอร่อยมากค่ะ มันนัวเนาะเฮาเอียบเกียร์ แม่เอียบเกียร์ไว้ตั้งคืนหนึ่ง มันก็เข้าไปในเนื้อแล้วมันนัว อืมเดี๋ยวนาก็มาค่ะ อืม เดี๋ยวแม่ทำให้ โอ้ย ซุปหน่อไม้ ได้อยู่ได้อยู่ซุปหน่อไม้ได้อยู่ อืม อร่อยอยู่ <laughs> หัวเราะอะไรคะ สาวน้อยหัวเราะอยู่ผู้เดียวพี่น้อง
สไลเดอร์ลงมาเลยไหม สนุกไหม
อร่อยดีค่ะ
คือตอนนี้น้องไบร์ทถึงห้องลงได้ไหม นะเราจะดูกล้องไว้นะเห็นหน้าตัวเองจะดูหน้าตัวเองตอนน้องไบร์ทคิด แล้วเวลาลงไปข้างล่างไบร์ทเอากล้องลงน้ำไปด้วยเลยนะ ถ้ากล้องดำน้ำได้ จะได้เห็นหน้า
ใครมีวิธีลดความอ้วนได้แบบ บ่ทรมานเจ้าของแน่บอกแน่นะพี่น้อง <laughs> ให้ออกกำลังกายก็คงบ่มีเวลาออกหรอกค่ะเมื่อย ถ้าเลี้ยงสาวน้อยก็เมื่อย อยากลดความอ้วนแล้วอ่ะ แต่ว่าจะเลิศอาหารป่านนี้จักจะลดได้บ่บุญ จะเลิศอาหารดีคักป่านนี้ จะต้องดูแลสุขภาพตัวเองละ รู้สึกว่าอ้วนหลายค่ะ ปลาแซ่บหลาย หนึ่งสองโตค่ะพี่น้องจ๋า โตหนึ่งอ่าเอาไว้ป้อนสาวๆมันแรง
แล้วก็วิ่งไปถึงรูเลยได้ไหมห้ามถอยหลังนะ
อีกตัวหนึ่งไว้ป้อนสาวๆตอนเย็น
ต้องวิ่งแบบรวดเดียวจบเลยไปจนถึงฝั่งพร้อมไหมพร้อมไหมเริ่มเลยครับ ตุ้มตุ้มตุ้มทะลุรูทะลุรูทะลุข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งสไลเดอร์ลงมาสไลเดอร์ลงมาแล้วก็วิ่งมาหาพ่อเร็วเร็วเร็ว ตุ้ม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  ท่านใช่ไหม โอเคครับน้องไบร์ทจะเล่นอีกรอบนึงครับทีเดียวผ่าน
เริ่มอิ่มแล้วเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้
ดูนะหนึ่ง หนึ่งสองสามไป
เอากินหลายเติบอยู่เนาะ
เดี๋ยวแฟดเดี๋ยวแฟดไปแล้วเดี๋ยวแฟดไปแล้วเร็วเร็วเร็วเข้ารูเลย เข้ารูเลยเข้าไปแล้วครับ
ป้อนเขาสาวๆก็กินไป ก็กินเขาลูกไปน้ำอีก
นี่มือพ่ออยู่นี่นะครับตีมือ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 ถือว่าจบจบสำเร็จ
แก้วบะแสบแก้วอ่ะ <laughs> แม่ตำแก้วบะแสบพี่น้อง
แล้วเราหนี
นอกนั้นอร่อยหมดยกเว้นแจ่ว ปลาแซ่บหลายนัวเกลือ
ง่าย
แต่ว่าแม่อิ่มแล้วล่ะ
ง่ายแบบเนี้ยใช้เงินทำงานแทนสิครับ
ค่ะ
ไม่เหมือนกัน
คลิปนี้กับซ้ำนี่ก็เด้อค่ะพี่น้องจ้าแม่อิ่มแล้วค่ะฝากเป็นกำลังใจให้แม่กับสาวๆได้เด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องงานหลายค่ะพี่น้องเวียกหลายฟ้าวไปรีดผ้าก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ